โอเคไป
กับการที่ข้าจะไปงานจอง จอง กะเรียงโอเคงานจองกะเรียงค่ะก็ตอนแรกข้าไม่อยากไปข้าก็บอกว่าข้าไม่ไปแล้วพอคุณน้าชวนข้าเกิดอยากไปขึ้นมาข้าก็จะไปไง อะไรนะไม่ได้
เราจะไปทำไมไม่ได้เหรอ
ทำไมคะไม่ได้เหรอคะ
ถึงกับต้อง
ถึงกับต้องมาถามกันตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยเหรอคะ
ภาพแตก ใจเย็นนะคะเดี๋ยวไม่เกลียดจ้ะเดี๋ยวมีให้นะทีนี้พี่โป๊ปจ๋าพี่โป๊ปเดินไปทางนี้นะจ๊ะเดินไปซึ่งจะไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวจะไปเจอแก๊งพี่จ้อย
ไปทำไมทางนู้นอ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงท่าน้ำตรงนู้น
พี่จอยไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะยืนตรงนู้นลูกตรงท่าน้ำไอ้ตรงเนี้ยตรงตรงแถวๆที่ไอ้เนี่ยไอ้เขียงอยู่
อันนี้คือทางบกอันนั้นคือทางน้ำ
ที่ที่เพิ่งมีมา เพิ่งทำเสร็จ คือคือพี่สุว่ามันเป็นเหมือนผ้าผ้าอาบน้ำผ้าล้างจานผ้าอะไรที่มันเป็นวิถีของอยุธยา
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเราคงไม่ตักน้ำมาล้างจาน
เก่งแต่กับเนี่ย ผู้หญิงคน กระเทยแล้วก็สัตว์
เวนเวนเวน โดนัทโดนัทเวนเวน อะไรเว้ย
เอ๊
ต้องต้องต้อง
เดี๋ยวก่อนยังจับไม่ถนัดท่าเลยตอนถนัดฝั่งเลย เอาไปซ่อนเลยเอาเลย เรียนขวาตอนนี้งงไหมเรียนซ้าย
ครับ